ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงเวลานี้ไปจนถึง 23 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ดาวพระอังคารโคจรเป็นมหาอุดในเรือนการเงิน บางคนจะได้เงินแปลกๆ ได้เงินลับๆ ได้การหนุนหลังทางการเงิน นะบางคนเกิดเรื่องลับลมคมในเกี่ยวกับเรื่องเงิน ได้เงินจากคนใกล้ตัวที่สุด มีโอกาสได้เงินแบบคาดไม่ถึง บางท่านนะครับ มีเงินก้อนเข้ามาแบบคาดไม่ถึง หรือรวมเงินก้อนได้แบบเกินคาดคิด ในช่วงเวลานี้นะฮะสิ่งที่คุณจะเจอส่วนใหญ่ 1. เงินกลายเป็นเรื่องจริงจังขึ้นแบบเลี่ยงไม่ได้ จากที่เคยคิดว่าเดี๋ยวก็ได้ ตอนนี้เริ่มคิดว่าต้องจัดการแล้ว เริ่มนั่งดูรายรับรายจ่ายจริง ราศีธนูหลายคนจะรู้สึกว่าถ้าไม่คุมเงินตอนนี้ ชีวิตจะลำบากระยะยาว 2. รายได้ไม่ได้มาฟลุกแต่ เริ่มจากความขยันแบบตรงๆ ด้วยอังคารเป็นมหาอุดคือความขยันก็ได้ ทำมากได้มากไม่ทำไม่มีไม่มีโชคไม่มีทันลักหรือว่าเป็นช่วงที่ราศีธนูรู้สึกว่าเงินคือผลของแรงล้วนๆด้วย บางคนจะเริ่มหารายได้เสริมหรือคิด ทางทำเงินใหม่ งานเดิมไม่พออยากมีรายได้มากกว่าแหล่งเดียว เริ่มใช้ความสามารถมาหาเงิน หลายคนจะเริ่มคิดว่ากูดี <coughs> กูมีดีมากกว่านี้ทำไมไม่เอามาใช้ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในเรือนการเงินด้วย บางคนได้เงินแบบฟุกๆเกิดขึ้นก็ได้ นะครับ ได้เงินแบบฟุกๆได้เงินที่ไม่ต้องออกแรงมาก แต่มีเกณฑ์เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวได้ซื้อยาหรือได้เอาไปเช็คสุขภาพหรือบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้คุณจะกล้าพูดเรื่องเงินมากขึ้นเพราะอังคารคือความกล้ากล้าตั้งราคากล้าต่อรองกล้าปฏิเสธงานที่ไม่คุ้ม ราศีธนูจะเริ่มรู้สึกว่าคุณค่าตัวเองไม่ควรถูกกดราคาอีกต่อไปเพราะนั้นรายจ่ายจำเป็นโผล่มาพร้อมกัน คือในช่วงนี้บางคนมีค่าบ้านค่าสุขภาพค่าครอบครัวค่าบุตรบริวารนะค่าหนี้เก่าหรือเป็นช่วงที่จัดการหนี้ได้ดีนะครับเป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เกิดขึ้นทำให้ราศีธนูต้องวางแผนชีวิตแบบผู้ใหญ่มากขึ้นบางคนจะเริ่มเบื่อกับการใช้ชีวิตแบบเอาอารมณ์นำไม่อยากใช้เงินตามใจไม่อยากใช้ชีวิตตามจังหวะอย่างเดียวอยากมีความมั่นคงจริงๆราศีธนูหลายคนกำลังเปลี่ยนจากคนรักอิสระไปเป็นคนที่อยากยืนได้ด้วยตัวเองจริงๆ7บางคนงาน <coughs> ที่ทำเริ่มผูกกับความมั่นคงระยะยาวบางคนจะมีการลงทุนเสียเงินไปกับงานบางคนได้เงินจากต่างเพศมีส่วนแบ่งทางการเงินเกิดผลประโยชน์เรื่องเงินบางคนจะเลือกงานที่อยู่ได้นานไม่อยากเปลี่ยนไปมามองอนาคตมากกว่าความสนุกราศีธนูจะเริ่มคิดว่างานนี้พากูไปได้ไกลไหม8ความรักไม่ทำให้ชีวิตการเงินพังนะต้องไม่ทำให้ชีวิตการเงินพังบางคนหาเงินกับคู่บางคนมีเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวพันกับคู่ถ้าคบแล้วเสียเงินเสียพลังเริ่มอึดอัดอยากได้คนที่เข้าใจภาระชีวิตไม่อยากแบกใครเพิ่มความรักที่อยู่ได้ช่วงนี้คือความรักที่ไม่ทำให้ชีวิตหนักขึ้นใครที่โฟกัสเรื่องเงินเงินทองทองร่วมกันจะดี9เริ่มรู้ว่าความมั่นคงสำคัญกว่าอิสระบางอย่าง ยอมลดความเที่ยวยอมลดความชิลเพื่อแลกกับความมั่นคงธนูหลายคนจะเริ่มรู้สึกว่า กูไม่ได้เสียสละ กูกำลังสร้างอิสระระยะยาว 10เหนื่อย แต่เริ่มรู้สึกว่าชีวิตคุมได้มากขึ้น ยังไม่รวยยังไม่สบายแต่ไม่หลงทางเหมือนเดิม ความรู้สึกคือชีวิตเริ่มอยู่ในมือไม่ใช่ปล่อยไหล สรุปคือว่าช่วงนี้ราศีธนูส่วนใหญ่กำลังเจอว่าเงินคือประเด็นหลักของชีวิต ต้องจัดระบบการเงินจริงจัง รายได้มาจากความขยันเลือกงานเลือกคนเลือกชีวิตมากขึ้น จากสายชิลเป็นสายสร้างฐาน นี่ไม่ใช่ช่วงที่ธนูจะสนุกที่สุด แต่เป็นช่วงที่กำลังสร้างชีวิตที่ไม่ต้องกลัวอนาคตด้วยตัวเองจริง ๆ ถ้าธนูผ่านช่วงนี้ไปได้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าชีวิตจะนิ่งแข็งแรงและมั่นคงกว่าที่เคย เป็นมาก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองตรงๆ แค่ข้อเดียวก่อนนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำงานหนักขึ้นแต่เงินกลับไม่เหลือนะฮะถ้าใช่พิมพ์เลข1มา ตั้งใจเก็บเงินแต่ไม่เคยถึงเป้าหมาย พิมพ์2เข้ามา เห็นโอกาสแต่ตัดสินใจพลาดซ้ำๆพิมพ์เลข3นะครับ เหนื่อยแต่ชีวิตไม่ขยับพิมพ์เลข4ใครมีทั้งหมด4ข้อนี้พิมพ์เลข5นั้นถ้าคุณมีอย่างน้อย2ข้อที่ใช่ ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ปัญหาไม่ใช่คุณไม่เก่งและไม่ใช่ดวงไม่ดี แต่คือคุณกำลังใช้สูตรการเงินของคนอื่น ทั้งที่นิสัยและ ชีวิตคุณไม่เหมือนเขา คนส่วนใหญ่ถูกสอนเหมือนกันหมดว่าต้องขยัน ต้องประหยัด ต้องอดทน ต้องลงทุน ต้องทำตามสูตรสำเร็จ แต่ไม่มีใครบอกว่าคนแต่ละคนหาเงินง่ายยากไม่เท่ากัน นิสัยการตัดสินใจเรื่องเงินไม่เหมือนกัน และสูตรเดียวกันใช้แล้วรวยกับบางคน แต่ใช้แล้วเหนื่อยกับอีกหลายคน สิ่งที่ผมทำไม่ใช่การดูดวงให้คุณเพิ่ม และไม่ใช่การบอกให้คุณเชื่ออะไรลอยๆ แต่คือการพาคุณกลับมาดูโครงสร้างตัวเองก่อน โดยเฉพาะเนื้อหาในบทที่2นะฮะที่ผมสอนไว้เนี่ยนะครับ คุณจะไม่ได้เริ่มจากคำถามว่าจะทำธุรกิจอะไรดี จะลงทุนอะไรดี แต่คุณจะเริ่มจากคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ คุณควรหาเงินจากทางไหนที่ง่ายสำหรับคุณจริง ๆ คุณจะได้สะท้อนตัวเองว่าคุณเหมาะกับรายได้แบบไหน ที่ตรงกับโครงสร้างราศีนั่นคือโครงสร้างพฤติกรรมและการตัดสินใจของคุณ นะฮะแบบไหนที่ไม่ฝืนตัวคุณ แบบไหนที่ทำแล้วไม่หมดพลัง และแบบไหนที่สอดคล้องกับดวงและจิตของคุณจริง ๆ หลายคนบอกผมว่าแค่ตรงนี้เขาเริ่มเห็นเส้นทางชีวิตชัดกว่าที่เคยเห็นมาทั้งชีวิต ผมขอเล่าเคสหนึ่งให้ฟัง มีผู้หญิงคนหนึ่งช่วงนั้นเธอตกงานไม่มีเงิน และไม่รู้จะเริ่มชีวิตยังไง เธอไม่ได้ไปลอกใครนะ ไม่ได้ไปวิ่งตามกระแสต่างๆ เธอเอาแค่กระบวนการที่ผมสอนในบทที่2ซึ่งเรียนแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยนะฮะไปนั่งคุยกับตัวเองอย่างจริงจัง เธอเริ่มเห็นว่าเงินของเธอควรมาจากทางไหนนะครับ ธุรกิจแบบไหนที่เหมาะกับนิสัยและชีวิตจริง และอะไรที่ควรหยุดทำทันที เธอใช้เวลาไม่นานแต่สิ่งที่ได้คือความชัดเจนในชีวิตครั้งแรกของชีวิต และภายในเวลาไม่นานไม่ถึง2เดือน เงิน7หลักก้อนแรกเข้ามาในชีวิตเธอจริงๆนะฮะแม้เธอติดลบมาก่อนก็ตาม ประโยคที่เธอพูดไว้หนูไม่ได้เก่งขึ้นหนูแค่เลิกฝืน แล้วเริ่มหาเงินจากสิ่งที่เป็นตัวหนูจริงๆ ผมอยากให้คุณคิดตามผม นะครับถ้าปีนี้เนี่ยคุณยังพยายามหาเงินจากทางที่ไม่ใช่คุณ ชีวิตก็จะเหนื่อยแบบเดิมแม้จะขยันแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณยอมหยุดสักนิดแล้วสร้างสูตรการเงินใหม่ที่เหมาะกับโครงสร้างราศีหรือโครงสร้างเป็นรหัสไร้จิตสำนึกเป็นรหัสพฤติกรรมคุณที่ออกแบบมาเพื่อคุณจริงๆบางทีเงินอาจไม่ยากอย่างที่คิด แต่มันแค่ยังไม่เจอทางของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเลิกใช้สูตรการเงินของคนอื่นแล้วเริ่มใช้สูตรที่เหมาะกับตัวเองจริงๆพิมพ์คำว่าพร้อมมั่งคั่ง แล้วตามด้วยราศีที่คุณเกิด นะฮะแล้วทักไปหาแอดมินที่บ้านเขียวใต้รูปโปรไฟล์หน้าช่องหรือทักข้อความมาแล้วทีมงานจะส่งรายละเอียดให้ทันที เพราะไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรเมื่อคุณหาเงินจากทางที่ใช่ชีวิตการเงินจะเริ่มเปลี่ยนจริงนะครับผมอยากให้คุณถามตัวเองประโยคเดียวเลยว่า หากชีวิตอีก1ปีข้างหน้า วงจรการเงินคุณยังเป็นเหมือนเดิมเพราะคุณใช้สูตรการเงินเดิมและสูตรการเงินของคนอื่นที่เคยใช้มา แล้วชีวิตการเงินสภาพการเงินยังเป็นเหมือนเดิมไม่ว่าจะปีหน้าหรือปีไหนคุณยอมรับและคุณโอเคไหมถ้าคำตอบคือไม่ รีบทักไปหาแอดมินพร้อมมั่งคั่งนะครับเป็นวิดีโอที่ผมทำไว้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ พัฒนาชีวิตทางด้านการเงินให้เข้าโครงสร้างหรือรหัสพฤติกรรมราศีที่เกิด จากประสบการณ์ที่ผมดูดวงมาตั้งแต่อายุ12เนี่ยผมกันออกมาเป็นโครงสร้างการเงิน ของแต่ละราศีที่ออกแบบมาเฉพาะตัวคุณนะครับนะให้คุณเป็นสูตรสำเร็จให้คุณนำไปใช้ได้เลยมี100กฎในคลาส100กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีที่คุณเกิดโดยเฉพาะทักไปเลย